แล้วกันนะครับผมจะมีแฟนนี้ครั้งแรกวะตื่นไงบ้างตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็เนี่ยอีกสองวันขายหมดแล้วนี่วันเนี้เท่าไหร่วันนี้ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับนี่ตุลาใช่ไหมครับโอเคยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับเวลาสิบโมงเช้านะครับสามารถซื้อได้ทาง Ticket Major นะครับก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากแล้วก็พอเราเห็นสคริปต์เราตกใจมากเลยว่าเอ้อไปทำพิธีถนจริงๆเราจะทำได้หรือเปล่า ตัวว่าตามธีมเลยพินิจหาดคือสคริปต์มันยากยากขนาดนั้นเลยเหรอครับไม่ครับมันมีความอภินิหารซ่อนอยู่ในในในสคริปต์ละกันอะะครับอะไรนะครับอะไรนะครับมันต้องตุ้มอะตุ้มเราที่โปรโมทตุ้มแต่ส่วนต้มที่โปรโมทตุ้มนี่ต้องขอบคุณขอบคุณทีมมากๆครับขอบคุณทีมมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าจัดคอนเซ็ปต์เลยอ่ะกว่าจะมาเป็นไฟนอลก่อนที่จะถ่ายตัวเควีหรือาถ่ายตัวภาพโปรโมทที่ได้เห็นกันไปก็ ผ่านมาหลายขั้นตอนมากๆจริงๆครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็นเป็นทางคอนเซ็ปต์นี้ครับใส่ขนาดไหนครับแบบแผนนี้ครั้งนี้ความจริงก็คิดค่อนข้างนานครับผมแต่ว่าเนื่องจากเราเราได้ชื่อเราก็เลยรู้สึกว่าเราเรามีเวในการเรามีเวในการไปที่เรามีเวในการทํางานที่ที่ที่ออนไลน์กันแล้วกันแบบว่าอลน์กับทีมงานทุกคนทุกคนมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงความเป็นตัวเองเนี่ยไม่เคย ผมว่าไม่เคยหายไปในในทุกการทํางานที่เราทำเนาะไม่ว่าไม่ว่าเราจะทําอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นในในโพสิชันไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองหรือว่าจะจะจะเป็นโพสิชันอื่นๆก็ตามเออผมผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเองอยู่เสมออยู่แล้วครับผมก็คือความเต็มที่ตอแสดงว่าในแฟนมิตต้งครั้งนี้เรามีส่วนคีเอนข้างๆจะเยอะมากเลยครับผมก็เอาจริงๆแทบทุก งานที่ผ่านมาเลยครับผมแล้วก็อยู่ในแทบทุก process เลยเพราะว่าถ้าถามพูดจริงตอนนี้เราก็เราก็อยากจะลองทำให้ให้ให้ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่า24ชั่วโมงไม่พอจริงเออ24ชั่วโมงไม่พอจริงก็จได้รับเริ่มหรอครับใช่อยากให้วันหนึ่งมันมีสัก70อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็เราก็มีพี่จัสติดที่ที่คอยอยู่เคียงข้างเราเป็นผู้จัดการเราที่ที่เขาก็คอยดูแลแล้วก็นอกจากดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ยังคอยดูแลตัวบริษัทเอาแต่ได้ไปรับก็ไม่เหนื่อยหรอกครในการ การทำงานอย่างเงี้ยมันโออเวร์โหลดไปไหมครับผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่พอเลื่อนผมว่ามันไม่พอเลยว่าว่ามันมีหลายอย่างที่เราอยากทํามากๆแต่ว่าคือมันเที่ยงคืนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นหกโมงแล้วไปกองนะอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าแอคชีพตลอดเออมันมันรู้สึกว่ามันไม่พอมันจะมีเอฟเฟกต์กับสุขภาพไหมจังดักอัพทั้งหมดหลายคนมันโหงงานเกินไปก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่แต่ก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดครับผมครับที่คอนทั้งหมดย้อนกลับไปถึงแฟนมิตินเรามาไม่กี่ที่ คนอะไรอย่างเงี้ยเราวางไว้เท่าไหร่วางไว้อะไงกี่คนใครถ้าเข้ามาบัดแต่บาันสแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราวางไว้อะไรกันตอนตอนเนี้ยที่ที่จะเปิดขายก่อนก็ความจริงแล้วอ่ะไม่โต้เองครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่าผมเอ็กซ์เองว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ขอแค่อยากให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันเลยเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านสคริปต์มาเป็นสนุกจริงๆอ่ะสนุกจริงๆแล้วก็ถ้า มาให้กําลังใจกันได้เยอะๆก็อยากให้มากันเยอะๆครับอันนี้รอบเดียวถ้ามันถ้ามันเยอะก็เพิ่มรอบไปเลยอันนี้จะเป็นรอบเดียวก็ไม่แน่ถ้าถามว่าวันเปิดขายบัตรจะหมดขายไม่หมดแตโตอะไรอย่างงี้ไี่นาทีจริงๆก็จริงๆถ้าถามว่าคาดหวังมันก็ต้องคาดหวังไปแล้วละครับทุกคนไม่ว่าทําก็ทําเรื่องอะไรเนาะทุกคนก็มีความคาดหวังตัวเองเนาะแต่ว่าเราก็รอดูครับผมรอดูว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พยายามคือเรามีหน้าที่ในการที่เรา เต็มที่กับงานที่เราทำเรามีหน้าที่ในการที่เราต้องเต็มที่กับการซ้อมเราต้องทําให้มันเต็มที่ที่สุดเที่เราทำได้เพื่อให้วันงานมันออกมาได้เพอร์เฟกในหัวเราที่สุดเพอร์เฟกตามในหัวเราที่สุดอะไรเงี้ยก็คนรับจะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรก็ต้องรอต้องรอสุดท้ายเราก็ไม่รู้นะครับเรามีกังวลในส่วนไหนที่สุดแบบว่านักฝึกซ้อมตัวอันเนี้ยวทุ่นสอนไดด้้ไเห็นครังตลอดทุกกกาาาารรรทํงนเเลย็ู้ว่า เออมันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ความจริงแล้วก็แทบแทบทุกส่วนทุกส่วนเลยแล้วคุณอาจารย์รู้จักเกสอะไรนะครับเกสแร็คช์แคร์แร็คช์คนลุ้นมากเกสเราจะมีจะพรส์ยังไงรุ้นต่อไปครับต้อรยังมีต่อไปเป็นจะพายแน่นอนสริมพายแน่นอนครับผมต้องลุ้นกันต่อไปครับผมพี่ประธามแทนไปพูดจริงของเราจะทำะไรกลับมาร่วมเซฟาอะไรที่มีมั่งใจก ม่่แนก็ต <be> ้องรอดูรอดูรอดูแค่ชีวิตทำเหมือนว่ามันเตินเต็มความฝันหรือว่าชีวิตเราความคลีตไหมพราะมันถึงจุดนี้แล้วที่แบบว่าคือเติมเต็มความฝันไหมผมเชื่อว่ามันเติมเต็มความฝันแหละแต่ถามว่าคอมพลีตไหมอ่ะผมว่าไม่คอมพลีทยังไม่คอมพลีทรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราคอมพลีทอ่ะเราจะหยุดพัฒนาตัวเองคือคือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคอมพลีทแล้วตรงนี้อ่ะก็แปลว่าเรา โอเคแล้วกับ okay. สิ่งที่เป็นอยู่นบ้างเราจะไม่ได้มีโอกาสก้าวไปข้างหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการที่เราไม่คัมซีตลอดเวลามันคือมันคือความสนุกของการของการได้ทํางานตรงนี้ว่าเฮ้ยมันก็มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทามีอีกหลายบทบาทที่อาจจะยากกว่านี้ก็ได้อาจจะแบบว่าท้าทายกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราได้ก้าวต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆมันคือมันคือความสนุกที่เราได้ทํางานตรงนี้ รวมถึงพี่ๆน้องแฟนครับคนที่คอยเดินไปข้างหน้าของเราด้วยเอออาจจะเป็นงานเยอะขนาดนี้แบบคือแบบจะากขอเวลาเพิ่มอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราต้องสั้งและสร้างตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยทำหรือว่าอยากวันนี้คือเรา้อผมรู้สึกว่าทุกงานที่ทำเราร้อนกันหรือเปล่าทุกงานที่ทำอะครับคือจะพูดคือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกงานที่ทำอะเราพยายามเต็มที่อมันให้มากที่สุดแล้วหนึ่งคือผมเป็นคนดีเทลผมคนดีเทลค่อนข้างมากแล้วเเวลาการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้เวลาค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะในการทำแต่ละเพราะว่าอย่างที่ เคยเคยเป็นมาทั้งหมดตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทําอะไรก็ตามเราจะเต็มที่อย่างมันเสมอคือคือถ้ามีร้อยเราให้ร้อยทันทีเราเราไม่เราไม่เราไม่การแบบว่าเฮ้ยงานนี้มันแบบเล็กๆหน่อยก็แบบเอออาจจะแบบสัก20 3สเอซนะไรเงี้ยไม่มีทุกงานคืองานใหญ่สำหรับเราหมดเลยทุกงานคืองานที่สาคัญสำหรับเราหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่เราทําทุกงานให้เต็มที่อ่ะมันก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อไม่มีเวลาเข้ามามันถูกจํากัดด้วยเวลาแต่ว่า เราก็ต้องทําให้ได้ภายในเวลาที่จำกัดเรามีเวลาใช้เงินไหมครับใช่นะครับเรามีเวลาใช้เงินไหมครับเพราะเราเก็บเงินขนาดนี้ก็ทํางานเหรอครับคือเราอยากซื้อหรือตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ไว้กับตัวเองหรือเปว่าเราทำงานลำพนักขนาดนี้ของจริงเป้าหมายเป้าหมายเดียวในชีวิตเลยที่ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่เดืยนในชีวิตคือเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขแล้วก็สบายที่สุดเทก็เลยทำได้เราเราจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้เราจะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าขอแค่คุณพ่อคุณแม่เราได้ได้มีความสุขแล้วก็สบายที่สุดเลยในการทำงานมันก็สบายยังครับเพราะก็ตันแนนอยู่แต่พ่อแม่ทำงานอยู่เลยครับก็หยุดทำงานไม่ได้เหมือนกันอ๋คืออยากให้เราไม่เขาหยุดเราบอกเ่าไม่ให้พ่อแม่หยุดหยุดแล้วครับแต่ว่าดูแลได้แล้วก็เขาแค่คือผมรู้สึกว่าพ่อแม่ก็ยังอยากทำมีอะไรต้องทำอยู่มีอะไรต้องทำซึ่งผมรู้สึกว่า คุณแม่ถ้าได้ทําอะไรสักอย่างเขาเขาก็เหมือนเราอะครับบอกว่าเขานหนึบคือเมื่อเมื่อเาอยู่มากขึ้นตามตามตามร่างกายเนาะอายุอายุมากขึ้นเนี่ยม,มันก็จะมีรูปสุขภาพออกมาเกี่ยวข้องแต่ว่าการที่เราได้ใช้สมอ,องตลอดเวลาอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เชื่อมากเลยนะก็แล้วก็เคยอ่านเคยอ่านเรื่องรีเสิร์ชอะไรพวกนี้มาด้วยก็ถ้าเราได้ใช้สมอ,องตลอดเวลามันจะทําให้ในอนาคตถือว่าเมื่อเราเมื่อเราอยากดูที่มากขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆอยู่ด้เช่นกัน แล้วเขาไม่เป็นห่วงเราหรอเราเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเราเป็นห่วง็นขนาดนี้ก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าเราทําเพื่ออะไรเราเราทาเราทาเพราะอะไรก็ผมว่ามันคือความมันคือความที่เราให้กําลังใจกันและกันมากกว่าต้องต้องพูดว่าคุณแม่ให้กาลังใจผมมากกว่าเจ็บวันคือไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเลยหรอหรือว่าทางานอย่างเดียวเลยเเออเฟส ไม่เคยมีเจ็ดวันนี้คือไม่ได้หยุดเลยแหละไม่มีครับเจ็ดวันยาวมานหน่อยแล้วยาวมางคลากยาวนะอยู่มสุก็คว่าเหมือนว่ามันก็มีวันหยุดบ้างแต่ว่ามันก็จะโผล่มาแบบว่าเฮ้ยสซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดเราก็จะได้แบบมีเวลาใช้กับครอบครัวเราจะสนุกกับช่วงอายุในการทํางานในช่วงนี้ใช่ไหมใช่ครับใช่ยังรับเพิ่มได้อีกไหมครับได้อยู่แล้วโอกาสเข้ามาคือต้องคือโอกาสโอกาสโอกาสที่เข้ามาเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสจะเป็นแบบไหนเพราะว่าเพราะว่าจังหวะโอกาาาสมเข้ ไม่มหางูได้เลย,เลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราฟ้าไว้หรือว่าเราลองฟ้าไว้แล้ว่ะหนึ่งคือถ้าเรามีอาวุธอยู่แล้วนะถ้าเราถ้าเราแบบว่าเรา,เราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเมือ่อไปร่กเข้ามาอันนั้นก็สิบคคิดว่าอันนี้คือเรียกว่าโชคแบบกั้นหราเราแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะกาจะผ่านมาได้เราต้องเตรียมตัวมาเยอะมากน้อยแค่ไหน,นนี่ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับความการเตรียมตัวครับ